อะไรอะ ครับวันนี้ผมจะพามาปล่อยกบครับ
เนื่องในวันเกิดของผม
เกิดของผม
เอาโชว์ถุงเปิดมา สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาปล่อยกบนะคะทำบุญนะคะ แล้วก็มีแมวนะคะมาแมวอยู่ที่วัด เรามาที่บริเวณวัดหนองเรือคำนะคะ เราจะไปปล่อยกบนะคะ วันนี้ได้ซื้อกบมาที่ตลาดเปงจานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ
วันนี้ผมจะกินกบด้วย
วันนี้นะคะเราจะมาปล่อยกบนะคะ กบตัวใหญ่มากเลยนะคะ4 ตัว 1 กิโลกรัมนะคะ บางคนก็จะเอาไปซื้อไปป่นนะคะ ไปป่น
กิน
ไปกิน แต่เรานะคะ เรา Alexander Thai Farm นะคะ เรามาปล่อยกบค่ะ ปล่อยกบโอเคนะอเล็กถือไป
จะปล่อยกบแล้วนะ
เปิดถุงแรกได้แล้วนะคะ น้องอเล็กซานเดอร์นะคะ
ลาดใส่เหรอ
ไม่ต้องลาดหรอกลูก ปล่อยเลย ปล่อยเขาไปเลย ให้เขาโชคดี นี่จะเป็นบ่อน้ำนะคะ เป็นสระบริเวณสระกว้างมากค่ะ บริเวณที่วัดนะคะ วัดหนองเรือคำของเรานะคะ กบก็จะได้อยู่อย่างสงบนะคะไปโชคดีนะ ถุงแรกนะคะ ที่น้องอเล็กปล่อยเอาปล่อยลงไปเลยเออเขาไม่ได้ถูกฆ่าแล้วนะคะ เราไปซื้อตรงที่หน้าเขียงเลยที่เขากำลังคนซื้อแล้วเขาจะไปทำป่นนะคะ เราไม่ป่นนะคะ วันนี้เราไม่ป่นกบเราให้กบไปเลยนะคะ ไปน้องอเล็กเอาหยิบถุงที่สองออกไปเลยนะครับ น้องอเล็กครบรอบ10 ปีนะคะ ย่างเข้า11นั่นแหละ ถุงที่สองค่ะ เขาพยายามที่จะออกไปนะคะ โอเคเทเลยอเล็ก เอาขวดน้ำออกหน่อยไม่ได้เห็นกบ ไม่ต้องกลัว โอเค ภาษาอังกฤษ free the frog เหรอ frog อบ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 ไปเลยนะลูกนะ ไปโชคดีนะหนูนะ จับถุงจับก้นถุงเสียงลงเสียนลงสิทสิทไม่เป็นไร ก็ไปล้างมือ
มันจะออกไหมล่ะ
ออก
ไม่ออกติดกิน
โอ้ไปนู่นแล้วค่ะ ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้วโอเคเอามาให้แม่ลงมาให้แม่มาอ้วนมากเลยนะคะ ตัวนี้อ้วนมากไป
น้ำเร็วมากเลย
อเล็ก
ฮ่า
<laughs>
เอาน้ำราดใส่ไหม
ไม่เอาโชคดีไปเลยไปไปไป go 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 เอาดีใจหนูไม่ตายแล้วนะลูกหนูไม่ตายแล้ว หนูจะมีชีวิตอีกต่อไปนะ ไม่ตายแล้วนะครับ
เอาน้ำราดใส่ไหมไม่เห็นมันไปเลย
เหนื่อยทั้งวันเลยอยู่ในกรงไป
ไปแล้ว
ไป
กระโดดแล้ว
<laughs>
เกิดตรงไหน จะกระโดดลงน้ำแล้วเอา
อันเดนิดละ
ซ่อนแอบ
ถุงที่3นะคะ
ตรงที่สาม สาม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 
เอาวางลงตรงนี้ก็ได้อเล็กตรงพื้นเดี๋ยวเขาก็กระโดดลง
เอา ไปไหนสี่ตัวเลย
อ่ะอเล็ก
โดดลงน้ำแล้ว มันก็กระโดดลงน้ำ
จัมจัมอเล็ก เอาไม่ถุงสุดท้ายแล้วเอาน้องอเล็กจะปล่อยถุงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ อย่าแกล้งเขาเลยอเล็กรีบเอาไปเร็วรีบเอาไปเทเลย
ไปไปไป
โอเคนะคะ น้องได้ไปกบได้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะได้ปล่อยเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะบริเวณวัดค่ะ
ไปแล้ว
โอเคไปแล้วมีความสุขละ
เอ้า มัมดูดิตาก็ขึ้นมาด้วยตรงนั้นน่ะ
อือฮึ
สองตัวเลย
ไป ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ
ไปซื้ออาหารให้แมว